ถ้ามิตาจบงานที่นู่น แล้วกลับมาประจำที่ไทย เราแต่งงานกันนะครับ ดีไหมแม่
ถ้าหนูมิตายอม แม่ก็ตามใจ
หินขอจองไว้ก่อนนะครับ แม่ครับ เป็นพยานให้เราสองคนด้วยนะ
จ้า